งอน งอนงอนเอเลี่ยนงอน มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วครับ XA คือโนหนึ่งตอนเนี้ยถ้าเอาไปจูน มันคือโนหนึ่ง อันนี้มันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว วอแคป วอแคปไปแล้วด้วย แต่ว่าก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่ามันก็ยังไม่สุดอยู่ดีมันยังมีได้อีกจะลองขับละ
เตีย เตียเห็นข้อความฟาใจไหม
เข้าความปาใจ ไม่เห็นเพราะงอน
ไม่เห็นแน่เลย น้อง แอมดุไปแล้ว
อะไร
คิดสั้นจะฆ่าตัวตาย
ปวดหัวแล้ววะ ตั้งไงต่อ
นั่นแหละแล้วก็ไปกินเหล้าเมาโทรมาหาเลม
แน่ดิโอ้ไม่ตอบเลย พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้
ไม่ ไม่ใช่ตอนนั้นมันอันนี้หมายถึงวันนี้
แต่ดีขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อืม คือไม่คือพูดไงดีคือตอนนั้นหนู ไปคุยไปเคลียร์กับพี่เจค่ะ เมื่อตอนเช้ามืดของอีกวันนะคะ ไปคุยไปเคลียร์กับพี่เจค่ะ ก็คือ พี่เจเขาก็
สวัสดีครับ
นั่นแหละค่ะ ก็คือเลิกคุยกันค่ะ แล้วฟ้าก็ดื่ม พอดื่มปุ๊บก็ คือมันเหมือนกับว่ามันมีหลายๆเรื่องเข้ามาค่ะเพราะว่า อย่างแรกเลยคือเรื่องความรักก็พังใช่ไหมคะ อย่างที่สองคือฟ้าโดนพักงานค่ะ แล้วมัน หลายๆเรื่องเข้ามาค่ะป้า
แล้วพักงานเรื่อง
ฟ้าเอาเรื่องส่วนตัวไปปนกับงานค่ะละเว้นหน้าที่เพราะว่า ตอนที่ป้าจำวันนั้นได้ไหมที่ เราอยู่ตรงที่กะลาดอะค่ะ ที่หนูบอกเขาไปตามพี่เจษอะค่ะจำได้ไหม
อืม
อือฮึ ฟ้าก็ตามหาพี่เจษใช่ไหมคะ ฟ้าไม่ได้ทำหน้าที่หมอไงคะ แล้ว ฟ้าก็ วอบอกหมอหมอให้ถ้าเจอคนที่ชื่อเจตตี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรหรือเบอร์อะไรเงี้ยให้บอกฟ้าค่ะ แล้วพอมันบังเอิญ timing มั้งคะ หนูขับรถชนพี่เจษ แบบสวนทางกันนะคะ อ่าฮะแล้วฟ้าก็ขับตามแต่ขับไม่ทันค่ะ แล้วก็บังเอิญว่ามันมีเคสพี่เจษตรงสลบที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ฟ้าก็เลยบอกวอบอกน้องๆว่า อย่าเพิ่งชุบเดี๋ยวฟ้าทำหน้าที่นี้เอง ฟ้าก็เลยอุ้มพี่เจษ จากปั๊มน้ำมันตรงโอยาค่ะโรงเรียนโอยาเก่า ขับขึ้นฮอไปชุบที่โรงพยาบาลภูธรค่ะ เพราะว่าที่ชุบที่โรงพยาบาลภูธรเพราะว่า ถ้าฟ้ารู้อยู่แล้วว่าถ้าฟ้าชุบที่โรงพยาบาลในเมืองอะ พี่เจก็ต้องหนีฟ้าไปอีกอะค่ะเราก็มีโอกาสได้คุยอีกฟ้าก็ต้องตามหาเขาอีก ฟ้าเลยไปภูธรเพราะมันล็อกประตูได้ค่ะ ก็เลยไปชุบ ตรงนั้นแล้วก็ล็อกเพื่อจะคุยกับเขาอะค่ะ แล้วก็ได้เจอป๊าป๊าเขาชื่อบอสกับ อาร์เธอร์ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยได้ไปคุยไปเคลียร์กันค่ะที่ตรงที่ตกกุ้ง ใช่ค่ะป๊า แต่ว่ายังเคลียร์ไม่เสร็จ พี่เจก็นั่นแหละค่ะให้มาคุยให้เคลียร์อีกวันนั้น มันหลายๆเรื่องค่ะก็เลยโดนพักงาน จนกว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้น แล้วก็ต้องดูก่อนว่าผอจะว่าไงจะรับฟ้าเข้ามาเป็นหมอไหม
แล้วตัวเราอยากเป็นอยู่ไหม
เพราะฟ้าทำเองด้วย
ตอบมาดิ
ยัง ยังอยากอยู่ค่ะ
อยากเป็นหมอหรืออยากมาเจอเขาอยู่
เจอไม่ได้แล้วค่ะป๊า เรื่องนั้นอ่ะมันเขาชัดเจนแล้วว่าเขา นั่นแหละค่ะขอจบกับหนูนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าเลิกคุยหรืออะไรกันแต่เขาบอกว่าใช้โอกาสนี้ไปให้กับคนอื่นก็คือนั่นแหละค่ะป๊า ยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องเจอเขาอยู่แล้วค่ะเพราะหนูเป็นหมอนี่ค่ะใช่ไหมคะ ตอนนั้นหนูเมาหนูขาดสติอะไรหลายๆอย่างอะค่ะป๊า ใช่ หนูก็เลยส่งข้อความไปหาป๊าแบบนั้น แล้วหนูก็อยู่คนเดียวคิดนู่นคิดนี่
แล้ว เริ่มรู้ไปเจอได้ไงว่าจะฆ่าตัวตาย
ก็เขาโทรมาแล้วเสียงแบบว่าไม่ไหวเลยเตี่ยก็เลยคุยกันแล้ว เขาก็บอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ลำเลม มันอีกวันหนึ่ง
ไม่ของเมื่อวานไง
เมื่อวาน 1 ทุ่มไม่ใช่เหรอที่อันนั้นเขาที่ฟ้าจะฆ่าตัวตายคือตอนเช้าตอนตี
ฟ้า
5 6 โมงเช้านู่น
เลมไม่ได้เห็นเตี่ยแต่น้องอะมาเล่าให้ฟังว่าน้องแบบคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ทั้งตอนนั้นตี
อืม
4ตี 5ที่หนูส่งข้อความไปหาป๊าคือ หนูจะฆ่าตัวตายจริงๆค่ะป๊า เออไปแล้ว
ไม่
ครับ
แต่นั่นแหละ ไม่ควรทำแบบนี้อีก
มันหลายๆเรื่องเนาะตอนนั้นแล้วมันก็ แค่รู้สึกว่าไม่อยากเจ็บแล้วไม่อยากเจ็บแบบนี้แล้วมัน หลายๆเรื่องเนี่ยจะเรื่องรักเรื่องงานอีกมันทุกอย่างอะค่ะณตอนมันแค่รู้สึกว่าอยากเจ็บแค่ครั้งเดียวพอแล้ว ก็เลยอยาก คิดสั้นค่ะ
ก็ดีเหมือนกันที่คิดสั้นอ่ะ จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาไม่ได้รักว่าจริง เพราะว่าบอกแล้วว่าถ้ารักกันจริงแล้วนึกถึงครอบครัวจะไม่มีคำว่าคิดสั้นฆ่าตัวตายแน่นอน เพราะอัวว่าอัวก็เลี้ยงลูกมาดีนะ
หนูขอโทษค่ะป้า
ก็บอกแล้วขอโทษผมว่าไม่หายถ้าพูดขอโทษอ่ะต้องเป็นเงินเท่านั้น เพราะว่าไม่อยากจะได้เงินกับลูกหรอกนะช่วงนี้ว่าไม่อยากได้เงินนะด้วยว่ารวยด้วยตัวเองนะด้วย แต่ถ้ากูขู่อ่ะมันกูบอกแล้วกูไม่ได้ขู่ไปดูในข้อความก็ได้ แค่บอกแค่มาว่าอยู่ตรงไหนเท่านั้นอ่ะตอบไม่ได้ ตอนนั้นกูก็โมโหเหมือนกัน ดื้อเกินไปละ เอาแต่ใจด้วย กับผู้ชายคนเดียวจะเป็นจะตาย คนที่อยู่เนี่ย ปอบแล้วปอบอีกยังจะฆ่าตัวตายอีก ไม่เคยนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังหรอก ไปนึกถึงใครก็ไม่รู้เพิ่งเจอแค่ไม่กี่วันครบเดือนหรือยังก็ไม่รู้ ไปให้ค่าเขามากกว่าครอบครัวอีก
อืมหนูขาดสติจริงๆป๊าป๊าเพราะดื่มด้วยแล้วอะไรหลายๆอย่างด้วยหนูขอโทษค่ะป๊า จะไม่ทำอีกแล้วผิดไปแล้วค่ะ
เรียนรู้ว่าไง
ก็ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะเตี่ย หรือเราควรจับคุมถุงชนเลยดีไหมเตี่ย
ไม่ พอเหอะขอร้อง
ทำไมอะ
แค่นี้ว่าปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ถ้าเบ็ดมันหยิบได้นะว่าหยิบเบ็ดไปหรือไปละ
อยากมีไม้ไม่ใช่เหรอ
มาอัวไว้จัดการศัตรูเท่านั้น ถ้าเรื่องเป็นอย่างนี้อยู่อีกนะปาใจว่าบอกไว้ก่อนนะลูกรัก กับผู้ชายอะอย่าให้มันมากเกินไป ให้มันอยู่ในขอบเขตคม ในปริมาณที่ควรพอ รู้อะไรควรไม่ควร นี่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเราจะไปฆ่าตัวตายแล้วหรือคิดดูสิ เลี้ยงมาตั้งแต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง จนมาถึงทุกวันนี้จะมาฆ่าตัวตายไปง่ายๆอย่างเงี้ย
บอกแล้วบอกแล้ว
ไม่อยากจะลมเสียใส่นะไม่อยากจะลมเสียใส่แต่มันเกินขอบเขตไปละ มันเวอร์ไปแล้วกับผู้ชายคนเดียวอะ หรือไม่เคยเป็นด้วยเหตุการณ์พวกเนี้ย ในขณะที่ลือเศร้าอะมันดีด้าขนาดไหน เคยเห็นไหม
เตียแต่เขาก็แปลกๆจริงๆนะคนนั้นอ่ะเขาอ่ะ แบบพูดกับฝาใจว่าจะตัดใช่ไหมแต่วันเนี้ยก็ส่งข้อความมาหาน้องแล้วก็แกล้งบอกว่าส่งผิดอย่างเงี้ยมันใช่ปะ
อืม อืม ตอบสิตอบไปดิตอบไปดิ อืมตอบข้อความเขาไปดิ
ค่ะ
ไปตามหาเขาอีกนี่
หนูเขา ไม่ใช่ไม่แล้วค่ะป๊าคือเขาส่งมาเหมือนส่งผิดจริงๆค่ะหนูก็เลยบอกว่าพี่ส่งผิดนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาขอโทษครับที่ส่งผิดแค่นั้นนะคะ
อืม มันไม่มีขอโทษที่ส่งผิดหรอกกว่าจะพิมพ์กว่าจะอะไรข้อความบางคนมันไม่ใช่ข้อความแบบอ้ว วันวายเจ๊คุยกับใคร
ใช่
ถ้าเป็นนักธุรกิจเออว่าไปอย่างมีคุยหลายคนไอ้เจ็ดนี่มันไม่ได้คุยกับใครหรอกมันส่งเพราะมันตั้งใจแหละโอ้หรือตามเหนือไปมันทันหน่อยเหอะ
ใช่ ใครก็ดูออกฟ้า
ยังไปแก้ตัวแทนมันอีก
ก็เอาเป็นว่าจบไปแล้วอ่ะ
เหลี่ยม
จบไปแล้วค่ะเพราะเขาเป็นคนขอจบเองด้วย
เขาขอจบแต่เขาไม่อยากไงถ้าลื้อไปมีคนใหม่เนี่ยมันน่าจะหัวหัวร้อนตายอ่ะหัวระเบิดตายอ่ะ มันหาเรื่องที่แบบแหมมาคุยไง หรือจำไว้นะไอ้คนที่บอกจบกับลื้ออ่ะ มันยังหวงลื้อประมาณ90%มันยังหึงหวงลื้ออยู่ มันเล่นเล่นตัวมันงั้นแหละ
ใช่จริงถ้าเป็นพี่นะพี่จะมีความสุขให้เขาอกแตกตายอะ
เออ มีคนอื่นด้วย
เห็นไหมล่ะคำที่ทุกคนพูดอะต้องจืดพูดตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
นี่คนอื่นใครจะเอาหนูป้าหนูถามจริง
มันก็ไม่ต้องมีใครเอา
คนใน
เออ
ผู้ชายในเสาร์อาทิตย์ดีๆเยอะแยะนะฟ้า
อื้อหือ
ก็บอกแล้วเดี๋ยวมันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ม
สนใจตัวเองด้วย
มีคาสโนีวาด้วย
เออแต่จริงๆนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยผู้ชาย ว้าแต่มันจำเป็นไหมล่ะเราจำเป็นไหมเริ่มๆที่ต้องหาผู้ชายให้เนี่ย
ไม่จำเป็น ใช่ไม่จำเป็น
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
เผื่อน้องอยากเจอคนดีๆไงเตี่ย
ก็บอกไปแล้วคนดีๆที่ว่าคิดได้ในเมืองเนี้ยคือลุงทอม
<laughs> อยู่ไหนเถอะตอนเนี้ยไม่เห็นเจอเลย
เตี่ย คนนี้ที่เลมแนะนำให้ชื่ออาร์มคนนี้ก็ดี ทำงานเก่ง
อืม
ทำงานขยันแทบจะเป็นมือฟาร์มโนหนึ่งของเสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นคนสุภาพ
อืม พาไปดูตัวสิปะ
แบบว่า เตี่ยอยากเจอเหรอ
แต่ว่าคืออะไร
ฮะ
พาไปดูตัวคือแต่ว่าคืออะไร
ไม่แต่ว่ากลัวฟ้าไม่ชอบ
อ๋อ
เขาทำได้ทุกอย่าง
ๆไม่ใช่คือฟ้าไม่ได้คบคนที่เงินไง ฟ้าแค่
ไม่แต่ถ้าฟ้าอยากได้คนดีคนนี้แหละคนดีแถมไม่แก่เหมือนลุงทอมด้วย
ฟ้า
โอ้โห แม่ง
โอ้แรงนะ
เตี่ยจะหาผู้ชายให้น้องเตี่ยหาแบบ เออให้มันสมวัยหน่อยดิไม่ใช่ไปเอาลุงทอมมา
อ้าวเดี๋ยวเขาก็แก่ตายมรดกก็ตกเป็นของฟาใจเนี่ยไม่เคยคิดถึงอนาคตเลยโอ้
ก็ทีนะ
วะ
โอ้ก็ดูเตี่ยใครจะไปเรียนแบบเตี่ยคิดได้ขนาดนั้นเรา
เออเดี๋ยวเขาก็ตายแล้ว ทั้งบ้านทั้งรถลุงทอม
พาเจอแล้วนะอามอ่ะ
แม่แต่ว่างอนอยู่อ่ะโอ้ไม่คุยด้วยแน่
ให้น้องพักก่อน
อืมโอ้ไม่คุยอ่ะจนกว่าจะไปเก็บเงินเอาเงินมาให้อัวมาง้ออ่ะก็บอกแล้วอย่าให้อัวโมโห
กระเป๋าเลขอะไรคะ
271ไม่มากพอก็ไม่งอนไม่หาย
สอง สอง271เหรอ
ใช่
หมดแล้วไม่มีแล้ว
ดีจะไม่ต้องไปเลี้ยงผู้ชาย
ไม่เคยเลี้ยงผู้ชายคนเดียวที่หนูเลี้ยงก็มีแต่ป้านี่แหละ
เดี๋ยวจะถือว่าเรื่องนี้ก็ปล่อยไปแล้วกันให้โอกาสไปแล้วกัน
ไม่ได้เตี่ยต้องดุให้จริงจังเดี๋ยวทำอีกทำไง
แต่ ถ้ามีฆ่าตัวตายอีก ครั้งนี้ว่าซีเรียสนะ
ใช่ ใช่ห้ามเด็ดขาด
ถ้าลื้อหันแสดงว่าลื้อ พร้อมที่จะทิ้งคนที่ยืนข้างหลังแล้วนะ อัวก็เป็นมนุษย์นะอัวก็เสียใจเป็น เสียใจกับการตัดสินใจหลายๆอย่างอ่ะ อย่าให้ความเสียใจอัวมันเกิดขึ้นซ้ำอีกมันเคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่บริษัทต้นน้ำแล้ว นั่นคือการเสียใจครั้งสุดท้ายที่ว่าจะให้มันเกิดขึ้น ผมไม่อยากจะเสียใจเกี่ยวกับ ลูกตัวเองอีก เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจฮะ
รักกันให้มันมากๆโอรักลูกทุกคนเท่ากันอยู่แล้ว
เข้าใจไหมต้มจืด
ยาฮู
จืดอะผิดที่ยอมดูแลฟาใจเอ้าเอ้า
เอ้า
อืม แม่ง
คนนี้ใครอะ
ไหน
อืม
มาอยู่
ออกมายูอะ
ทำไมเห็นอยู่กับป๊าป๊าบ่อยๆอ่ะ
อ้าวมันช่วงเวลาเซียนนึกไม่รู้หรอก
เวลาเซียนอะไรเตี่ย
<laughs>
เป็นเวลาที่ว่า
เซียนอะไรอ่ะ
อะไรคือช่วงเวลาเซียน
เซียนหรือ
พา
ฮะ
เป็นช่วงเวลาเขาจะมาเดาไพ่
เซียน
ให้วัว
เขาคือกุมาร
เขาเก่งเหรอ
ใช่โคตรแม่น
เขาเดาเก่งเหรอ เฮ้ยงั้น
ลองดิ
ช่วยเราด้วยสิได้ไหม
อืมอะไร
ถ้าลงทุน10,000เราจะได้แสนปะมายู
โอ้ย
ก่อนจะช่วยให้รวยช่วยต้องจืดก่อน
มันแล้วแต่ดวง
เอ้าก็ถ้าเตี่ยบอกว่าแม่น ถ้าเตี่ยบอกว่าแม่นมันก็ต้องแม่นดิ
ใช่
อ่ะลองดูสิคะ
ไปดูดิ เออ
ปะ ปะ
เดี๋ยว
ไปเร็วฟ้าไม่ต้องคอตกพอเตี่ยไม่โกรธแล้วเราก็ต้องคิดให้มากๆเหมือนที่พี่บอกว่าครอบครัวคือทุกอย่างเราก็อย่าทิ้งมัน
อืม
อืมค่ะ
นั่นแหละ
กอดกอดว่าเลย
พี่ต้อง
กอดว่าเลยถ้าไม่กอดว่าก็ไม่หายอ่ะกอดว่าเลย
ป๊าหันมาด้านหน้าก่อน
ไม่หันต้องกอดด้านหลัง
โอ้
ดึงเชิงอยู่
ดื้อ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 
สรุปมา
ป๊า
ดื้อ
ยูเดาแม่นจริงเหรอ
ค่ะดีกันนะคะ
อะไรนะคะ
เราอยากได้เงิน100,000อ่ะมายู
อืม
อ๋อต้องไปลองเลยค่ะ
โอเคหายละ
ดีกันนะ
ปะปะ
อ่า
อืม
ปะปะปะ
โอเคไปเถอะ
แล้วต้มจืดล่ะคะ
ปะ
ไปกันเถอะไปมาอยู่ไป
ไป10,000 10,000 10,000
อ้าวเลย
อ่ะ
ลืมไงหรือเปล่า